ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการขุดตรงโดยใช้ pool ของ flypool นะครับ ขุด Zcash นะครับ ขุดเหรียญ C โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเข้ามาเว็บนี้ครับ search ไปไว้นี่นะ Zcash flypool search ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดไปตรง pool แล้วก็กด Zcash ครับ กด Zcash ไป แล้วเราก็เลื่อนลงมา ถ้าใครใช้ AMD ก็โหลด AMD ครับ ผมใช้ NVIDIA กด NVIDIA แต่ผมแนะนำนี้นะ EWBF กดโหลดครับ กดอันนี้ไป แล้วก็กด Mega ไป เลื่อนลงมาแล้วก็กดอันนี้ครับ ให้โหลดเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมโหลดให้ใหม่ดูเลยก็ได้ โหลดใหม่เลย จะได้เซตให้ดูเลยครับ จะได้เข้าใจตรงกัน นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ให้กดตรงนี้ ดาวน์โหลด แล้ว keep dangerous file keep anywhere ครับ แล้วเราก็ เอามีแล้วก็แตกไฟล์อย่างนี้ไปก่อน พอแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ได้ไฟล์ เอ้ย ไม่ใช่ไฟล์นี้ ไฟล์ไหนว่า ไฟล์ที่แตกชื่อว่าไฟล์อ๋อนี้ แล้วก็เข้าไฟล์นี้ครับ 034b นี่ครับ แล้วตอนแรกมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ flypool ก็ไป setting ตรงนี้ นี่นะครับ setting เดี๋ยวผมจะเปิดอันเก่าของผมให้ดู มันจะได้เซตง่ายๆเลย นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เซตตามนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมันเหมือน มันก็คล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนแค่นี้ครับ แค่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ชื่อของเราว่าจะเอาอะไร ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ใส่นี้ของเราไปครับ ใส่ที่มันเป็นของเราไป แล้วก็แล้วแต่คนนะ ผมเขียนนี้ไว้ก่อน CUDA device 0 ถ้าใครมีหลายอันก็ต่อไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วก็เซฟครับ ง่ายๆแล้ว เซฟเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวนะ เข้า Zcash ก่อน Zcash pool ตอนแรกเราก็ต้องมีที่เก็บ Zcash นะครับ ก็ใช้เป็น VX ก็ได้ครับ เพราะมันง่ายดี คลิปที่แล้วที่ผมไม่แนะนำ VX ผมพูดผิดครับ จริงๆมันใช้ดีมาก พอดีว่าไม่ค่อยรู้อะไรมาก เนี่ยเราก็ copy อันนี้มา แล้วเราก็ไปวางที่ที่เราไอ้นี่ไปตอนแรก ก็ตรงเนี้ย เราก็ copy วางไป ให้มันเป็นของเรา เซฟครับ นี่ครับ อันนี้ TW ต้องเช็คด้วยนะเผื่อมันไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่เข้าตังเรา แล้วเราก็ปิดอันนั้นไปครับ แล้วเราก็กดตรงอันนี้นะครับ fy pool กดไปเลย รอมันรันครับ นี่ผมก็ใช้การ์ดจอไม่ค่อยดีมาก มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับการขุด นี่ครับ แล้วแต่คนปรับ MSI After Burn เอ้ย Burner ครับ ก็แล้วแต่คนปรับ ผมไม่ได้นำปรับอย่างนี้นะ บางทีมันก็ไม่ดี แล้วแต่คนชอบเลย แล้วแต่คนเลย รอมัน ขึ้นว่า นี่ตอนนี้มันก็ได้แล้วนะ พี่ตรวจว่า มันทำงานหรือยังก็ไอ้เนี่ย นี่ตอนนี้มันก็ทำงานอยู่ครับ แล้วเราจะดูว่าได้เท่าไหร่ก็ เอา link address ของไอ้นี่ไปครับ เอาไปใส่ตรงนี้ครับ ไปลงไปแล้วก็กดเช็คครับ มันต้องรอสักพักหนึ่งครับ ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นเลย อันนี้มันยังขึ้น work active worker 1อยู่เลย มันเพิ่งกด นี่ยังไม่ขึ้น2เลยครับ ต้องรอมันขึ้น2ก่อนเพราะใช้เป็น2ไป ก็ต้องรอมันขึ้นเป็น2ต้องรอสักพักหนึ่งครับ นี่นะครับ รอมันขึ้นเป็น2แล้วมันก็จะรันเรื่อยๆครับ ตืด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  รอมันรันนะครับ แค่นี้เราก็ได้ตังค์ ตลอดแล้ว นี่แล้วเขาจะจ่ายเรายังไงครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ ไม่ค่อยมีข้อมูลมาก Your income ดูดิ ผมก็ setting ไปแล้วนะ setting ไปเดี๋ยวเขาก็จะจ่ายเรา เขาจะจ่ายเราเขาบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวนะครับ กดอันนี้มันก็จะดูที่เราทำอะไรไปพวกนี้53 เมตร โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่รอมันขึ้นแล้วตอนนี้มันก็ทำงานอยู่ มันก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็รอตรงนี้มันเปลี่ยนค่าครับ ไอ้พวกนี้มันเปลี่ยนค่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ